สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับผม อยู่ในเกม No Time to Relax ผม Mr. User ครับ มาดูกันว่าเป็นยังไง เราเล่นคนเดียวดีกว่า หน้าน้องหน้าเหลี่ยม เอา128 30 วิไปเลย คอมพิวเตอร์ no เราไม่แข่งคอมพิวเตอร์นะครับผม เราจะไม่แข่งคอมพิวเตอร์ มา ถึงเวลาเราละ ตอนนั้นก่อนเราไปดู job office กัน ดูงานกัน เราจะเป็น นี่คืออะไรนะ กวาดขยะก่อน เราจะเล่นหุ้น ทำงาน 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 ทำงานดูเวลาด้วยครับผม ทำงานเสร็จปุ๊บ 400 ซื้อเต่าตูดกัน 130 101 ซื้อตุดหมู101ไปเสร็จแล้ว แล้วก็ โอ้ย กดผิด ทำงานต่อ แล้วเราต้องไปกินข้าวก่อนนะครับผม ก็เอาวันนี้เอาเฟรนช์ฟราย ไม่ <laughs> ค่อยมีตังค์ มันไม่ได้แล้ว ปุ๊บปุ๊บ โล18 บาทไม่ได้ด้วยเอากลับบ้านเรียกหนึ่งที่ไป วันที่สัปดาห์ที่2 วีที่คือสัปดาห์ป่ะหรือวัน วันเดินลงขยะเยอะไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยเก่งภาษา อังกฤษเท่าไหร่ เราทำให้ต่อ ไปทำงาน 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 แค่นี้ละ3 โมง น่าจะเกือบ3 โมง เราทำให้สวยก่อน ปึ๊บ กินข้าว75ไปเป็นไฟเดียว ออกกำลังกายหน่อย จึง กลับบ้าน ก็รีแลกซ์ หมดไปแล้วครับ วีคที่3มาแล้วปุ๊บ อะไรเนี่ย สุดยอด 250 เอาโกลฮันเตอร์ มีผีลดไป40 บาทจ้าง โอ้โห ได้ซิลเวอร์ครับมา 185 บาท แล้วคนคิดว่ารวย เรารวย เรารวย เราทำไง ไปโรงเรียนก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ทำงานแป๊บหนึ่ง Work work ข้าวจะทันไหมทัน กันไป กลับบ้านวีที่สี่ ปึ้มอะไรเนี่ยหวยไม่ได้ตังค์ สัตว์เลี้ยงว่ะ อยากเลี้ยงสัตว์เหมือนกันนะ แต่ก็คงไม่จ่ายค่าบ้านก่อนเพิ่ม ทำงานทำงานทำงาน ทำงาน แล้วก็ทำงาน ทำงาน โหรถหนึ่ง ปึ๊บ ทำงานต่อทำงาน มีข้าวเหมือนเดิมกลับไป บับบ้าน ก็ตามจุดเล็ก อะไรหอย ไปหาหอยหาตังค์สักอย่างแต่ติดลบด้วยว่าแต่เฮล ไปแบงก์ก่อนครับผม ก็ทำงาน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 แค่นี้พอละแล้วก็ไปโรงเรียน ไปเรียนเสร็จเรียนเรียนโอ้ย เรียนเสร็จแล้วต่อไปหาอะไรกินก่อน นี่ไปเฟรนช์ฟรายไปก่อนใจเย็นลูก ก็ relax หน่อยแล้วกลับไปนอน จอวีซี6ครับผม ไปเสื้อผ้าขาด ได้ทองมา200อะไรไปดูรูปปั้นยูโอ ตามไปตามโอ้ย silver ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ งั้นต่อไปนี่ว่า เรียนเรียนไม่ได้ เรียนทีนึงก่อนจุดเจ้าก่อน อัปเดตแล้วอัปเดตได้แล้วเว้ย นี่ขาดแล้วนะอ๋อต้องเรียนก่อนทำงานก่อน ทำงานอ๋อต้องไปเอาซื้อชุดอีก ทำงานไม่ได้ชุดไม่มี คนรวย สัตว์เลี้ยงไหมเราไปเลี้ยงแมวดีกว่า เพิ่ม ไปดูแบงก์ก่อน ทำงานอีกหน่อยวันนี้ไม่ได้ กินข้าวเลย เพส หิวข้าวใช่ไหมไปกินข้าว เพิ่มไปทำงาน ทำงานทำงานฟอกเกอร์ ซื้อทองปึ๊บ ไม่มีตังค์ ทำงานก่อน ทำงานหน่อยปึ๊บแล้วก็ไปดิ โอ้ย sorry ไปเรียน ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้กินข้าวอีกแล้ว ว้าว หิวข้าว ข้าวก่อน ทำงานต่อ ไม่ลาจะทำงานที่นี่อีกแล้ว มาใหม่ ต่อดีกว่า โอ้โหได้ทองเว้ย โอ้โหอะไรเนี่ย ทำงานใช่นี่ เห็นป่ะ work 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 บ้านดูแมว ดูนี่ไม่ได้อะไร หิวข้าว อ๋ออะไรไม่รู้สักอย่าง ต้องหิวเด้ ทำงานต่อ ทำงาน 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 ทำงานใช่นี่ครับผม มาได้อะไรวะเนี่ย โหเพชร ได้ท้องหน่อย ไปกันเพชร เพิ่มไปซื้อ กับข้าวก่อน โอ้ยไม่ใช่นี่หว่า sorry มา ปึ๊บโอ้ยหิวข้าวเพิ่งกินข้าวไปนะ ดู ไม่ทัน จะว่าขายแล้ว กูเอ้ย เดี๋ยวชุดกับเวลาทำงาน work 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 นี่แหละ500โอเค หิวข้าวเหรอ นึกว่าเรากินตอนเช้าวะ น่าจะมั้ง work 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 Week 15โจรจะปล้น ปล้นยังไงไม่มีตังค์ Week 16โอ้เยอะจังนะ จึก เคิน โอ้จองเคินหิวข้าว แมวหมาแมวโอ้ได้เต็มโอ้โห500คิดดู เพส แล้วก็ไปซื้อของก่อน ปึ๊บซื้อชุดเสร็จปึ๊บซื้อสัตว์เลี้ยง อาหาร เหลือเวลาการทำงานอย่างเดียว โอ้ยต้องจ่ายค่าแล้วนะโอ้ยดีพอดี โอ้ย sorry เจอกดทำงาน ไปไม่ได้กินข้าวอีก ตึบ ตึบหิวข้าว ได้เงินอยู่500 บาท นี่ก่อนจะนั้นเลย ทำงาน work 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 ปุ๊บอะไรอะเสียตังค์อีกแล้ว เพส ทำงาน work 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 ดูที่แดง นี่เขา work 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 ไปกินข้าว ไปไหนกลับบ้าน ดูว่าไปไหนปุ๊บ ไปไหนกันเนี่ย Hunter เอาดูพายุมันเจอพายุวะนะ ทำงาน work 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 โอ้ยนิดนึง ไป work work เรามีตังค์แล้วเราก็ซื้อซะหน่อย200เอง300 130ไม่ได้75ปึ๊บ เพส รีแลกโอเค อุ้ยกดเฉย รีแลกไป ปีที่10ปีที่20โอ้ตังหายเลย What the hell ไม่ดูตังเต็ม ทำงานก่อนจะเพิ่ง จ่ายก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซื้อหวยสักใบ กินข้าว ออกกำลังกาย ไปดูแมวแล้วก็รีแลกโอเคปีที่21 3ใบได้ตังค์แล้วโอ้โห ไปนอกผมได้ตังค์320โอเคอยู่ ได้200โอเคอยู่ โอ้ สัตว์เลี้ยง ตึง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  ตึงตึงตึง ว้าวได้ตังค์ด้วยเวย หิวข้าวอีกแล้ว เพิ่มตังค์ไว้ต่อไปนี่นะครับผม work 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 พันกว่าเหรอ พันกว่าเราจะไปดู ตู้เย็น800เพิ่มไปนี่เลย120เพสนี่แหละ นี่แหละ โอเค ชุดกันทำงานก่อน 24มีถูกหวยอีกด้วยออกกำลังกาย ต้องอย่าง ขาดชุดอะไร อ๋อขาดแค่ ทำงาน แล้วก็จ่ายก่อน200ทำงาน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  ทำงานทำงานไป หิวข้าว ซื้อไปสี่ ออกกำลังกายหน่อย ฝากไว้ออเลย26ครับผม ไม่มีอาหารอีก ขอโทษนะเจ้าเหมียว โอ้ยมันได้เบิกตังค์มานี่หว่า แค่100เดียวพอ work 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 กลับบ้าน7 27ละ ไปไหนเนี่ย เสื้อผ้าขาดแล้ว ตัวเอ้ยเสื้อผ้าขาดอีกตัว ทำงานทำงานทำงาน เริ่มเบิกเงินเลย สัก100ตัวไว้ ให้สัตว์ไปเรียก28เพิ่มโอ้ หวยกิน โดตังหายไม่เป็นไร แค่90 บาทนี่น่ะ จ่ายไป200มัน8ซื้อหมด คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด รถขับ work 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 ไปกลับบ้าน29 จัดพื้นที่สักหน่อย relax relax สุดท้ายวิ่งสุดท้าย มา ได้ตังค์48 บาท ปุ๊บ137 บาท152 บาท400 บาท900เราไง เราก็คนมีตังค์อ่ะ work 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 เพื่อสิทธิ์ต่อ ออกกำลังกายข้าวแบบ สายเปย์ดีกว่า ปึ๊บ ซื้อหวยซื้อหวย ปึ๊บ ดูกันเราเข้ามาดูกันเป็นไง หวย หัวใจ การศึกษา นายยิ้ม เงิน เยอะแยะ สัตว์เลี้ยงด้วย เป็นหน้า โซดา เป็นเด็ก ใช้ชีวิตเหมือนเด็กมากผมว่าเรานะ 9,500 สุดยอดครับผม ให้อยากให้เล่น4 คนหรือมีคนมาเล่นด้วย ค่อยบอกนะครับเกมนี้ผมชอบมากสนุกมาก แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ